สวัสดีครับพบกับพี่พลนะครับอักษรศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะครับ
อืม
พบกับห้องเอกภาษาเอเชียใต้ สุ่มเทพ แต่งตัวสารี เพ้นแฮนนาได้ที่ห้อง 601/23 601/23 ตึกนี้นะครับ
23 อืม
มหาจักรีสิรินธร 601/23 ภาษาเอเชียใต้ครับผม
ครับ
พบกับพี่พลได้นะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้ครับ
โอเคครับ นี่นะครับตามที่ได้บอกไปตอนต้นเลยนะฮะเอกเอเชียใต้เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะฮะว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะนี่
ตรงนี้ก็เป็นวิชาเอกนะครับ ภาษาเอเชียใต้
ใช่เป็นวิชาเอกภาษาเอเชียใต้ถ้าเราพูดถึงเอเชียใต้เนี่ยเราจะนึกถึงอะไร
เอเชียใต้ในความคิดของเขตก็คือพวกแบบภาษาที่ใช้ อย่างเช่นบาลีสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอืมว่าเป็นความเข้าใจที่ ถูกนะ
จริงๆมีภาษาฮินดีด้วยนะ ก็เป็นภาษาที่ใช้เป็นรองจากอังกฤษกับจีน
อ๋อ อืม
ภาษาฮินดีตอนนี้เป็นสถานะเป็นวิชาบังคับเลือก หมายความว่าระหว่างบาลีกับฮินดีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เอาจริงๆทางปฏิบัติเลือกให้หมดเลยก็ได้นะ เพราะสุดท้ายแล้ววิชาที่เลือกมาเกินตรงนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนวิชาเลือกอยู่ดี แล้วส่วนที่วิชาเลือกก็คือเขาเรียกแบบทางการว่าวิชาข้อกำหนดเฉพาะกับวิชาเชี่ยวชาญครับ เรียกเล่นๆว่าแบบวิชาเลือกก็ได้
อ๋อครับผม
เอาจริงๆพี่เรียนหมดเลยนะสันสกฤตบาลีฮินดี
อือฮึ
พี่เรียนหมดอันนี้แล้วใช่ไหม ส่วนที่มันเกินจากตรงเนี้ยก็กลายเป็นวิชาเลือกอยู่แล้วใช่
โอเคครับ
ดังนั้นยังไงเรียนแล้วได้ประโยชน์อยู่แล้วล่ะ แล้วสำหรับอันนี้เนี่ยในส่วนของวิชา เอกเดี่ยวเอกคู่เอกโทต่างกันยังไง ต่างกันที่ความเข้มข้นครับ ความเข้มข้นของวิชาเอกตัวเอง หากต้องการความเข้มข้นเจ้มจนก็ต้องเอกเดี่ยว แต่ถ้ามันเครียดเกินไปอยากจะขอแบบ
อืม
เบาลงหน่อยก็ขอเป็นเอกโท โทเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้ ระหว่างโทในคณะกับโทนอกคณะ
อือฮึ
อย่างโทนอกคณะที่ยกตัวอย่างของโทจิตวิทยาที่คณะจิตวิทยา โทนิเทศที่คณะนิเทศ ส่วนถ้าเป็นเอกคู่เนี่ย จะเอกคู่ในเฉพาะในคณะครับ เพราะว่าหลักสูตรวิชาเอกคู่เนี่ย ตอนนี้เหลือแต่คณะอักษรคณะเดียว ส่วนคณะที่เคยมีอย่างครุศาสตร์ก็ปิดไปแล้ว
อ๋อ อืม
ใช่ครับ แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเรียนอะไรก็แล้วแต่ วางแผนเอาไว้ก็ดีครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเรียนจบไปเนี่ยจะได้แบบว่า เรียกว่ายังไงดีอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นแนวประกอบวิชาชีพอะไรยังไงครับผมถ้าเรียนจบไปแล้วอะครับผม
ถ้าเรียนจบไปแล้วสามารถเป็นครูสอนภาษาได้ เป็น ผู้แปลภาษาหรือว่าเป็นล่ามภาษาได้อย่างวิชาที่จะได้ฝึกการเป็นผู้แปลผู้ล่ามก็คือวิชาการแปลภาษาฮินดีเพื่อวิชาชีพครับ
อืม
จะอยู่ในหัวข้อภาษาฮินดี
ภาษาฮินดี
สวัสดีครับ
นี่
เมื่อเข้ามาแล้วก็จะได้
เป็นคติเตือนใจอะไรเงี้ย
รับลายเซ็นจากพี่ๆนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
อธิษฐาน
ใช่ค่ะ
พี่ๆที่นี่ก็น่ารักกันทุกคนเลยนะครับแบบว่าเหมือน ได้แบบว่าเหมือนมี guideline มาให้แบบว่าแนะแนวอะไรอย่างงี้ครับผมนี่แล้วก็สิ่งนี้นะฮะถ้าใครมาที่นี่ก็
พระเทพพระแม่สุรัสวดีครับ เทพประจำคณะอักษรศาสตร์ครับผม
แล้วก็มีแบบว่าชุดสาลีอะไรอย่างนี้ด้วย <laughs> นี่
ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนสาลีเนาะ
ครับ
หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วสาลีที่คนอินเดียใส่กันเนี่ยมันคือผ้าผืนเดียวที่พันตัวเรา ถ้าเกิดอยากรู้ว่าใส่ยังไงเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู วิธีการก็คือ นี่คือผ้าเนาะ ปกติเขาก็จะใส่เป็นเสื้ออะไรข้างในถูกไหม
อือฮึ
ปกติสาหลีเขาก็จะพาดไหล่ซ้ายกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ผ้า ซ้าย ก็จะรกๆนิดนึงเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
เราก็อันดับแรกเราก็จะพันเอวก่อนผูกเป็นปมเล็กๆไว้ เสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลือผ้าตรงนี้ใช่ไหมยาวๆ วิธีการก็คือเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยพันรอบตัวก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็พาดไหล่
พาดไหล่อ๋อ
เพื่อดูว่าเราจะอยากจะให้เหลือชายข้างหลังไว้เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บ เราก็จะดึงผ้าตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะจับเป็นจีบ เราก็จะมาจับเป็นจีบเรื่อยๆปึ๊บ
แล้วมันล้างออก
ประมาณนี้เราก็จะจับเรื่อยๆจนหมด
แต่ว่าเราต้องยังมีความรู้ในคอนเซ็ปต์ของเองเรามีอย่างถูกต้องมีความรู้
นี่ก็หมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ตามนี้ เราก็จะเอาไอ้ผ้าตรงนี้ที่พับ ยัดเข้าไปข้างใน
เข้าไป
ปึ๊บ
แฮชแท็กเอเชียใต้อย่างเงี้ย
พับเข้าไปแล้วเราก็จับอาจจะจับจีบให้มันสวยนิดนึงเนาะเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไอ้ผ้าตัวเมื่อกี้ กลับมา พาดไหล่
หมายถึงว่ากิจกรรมอะไร
อาจจะจับจีบหรือไม่จับจีบก็ได้ก็ปล่อยแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน
เดี๋ยวแบบต้องติดตามทางแฟนเพจมันจะโพสแล้วแบบลงทะเบียนเข้ามา
นี้ก็ได้
ด้วยได้แล้วก็แบบทางประเทศ
นี่นะครับเขาเรียกว่าผ้าสาลีนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคนถ่ายคนนี้เนี่ยก็พอรู้คร่าวๆแหละแต่ว่านี่เพิ่งจะเห็นบนเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่า คนที่ใส่ชุดสาลีเนี่ยกรรมวิธีในการใส่นี่คือแบบว่าโหดูเหมือนจะง่ายนะแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็จะทำได้
ครับ
ไม่ยากเกินความสามารถ
ครับผมขออนุญาตนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าวิดีโอนี่เป็นคณะอาจารย์หรือว่าเป็นนิสิตครับผม
เป็นนิสิตค่ะ
<laughs> ขออภัยตอนแรกคิดในใจเลยเป็นอาจารย์หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับนิสิตนี่แล้วก็มีชุดอีกนะฮะหลากหลายเลยนะฮะ
ใช่ก็สาหรีก็จะมีหลายแบบนะคะตามแต่ละพื้นที่ของอินเดียก็จะใช้ผ้าคนละแบบกันเลย
ผ้าคนละแบบ
อ่ะ ก็อย่างอันนี้ ก็จะเป็นชุดที่เรียกว่าชุดกุรตีนะคะก็จะเป็นชุดอินเดียอีกแบบหนึ่งชุดกุรตี
เดี๋ยวนะครับชุดอะไรนะครับ กุลตี
ใช่ก็จะเป็นชุดอีกแบบหนึ่งที่เป็นชุดอินเดียเหมือนกัน
ชุดอินเดีย
ใช่ถ้าเป็นของผู้ชายก็จะเป็นชุดกุรต้า
กุล หญิงกุลตีชายกุลต้า
ใช่แล้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้เหมือนกัน
จำได้ง่ายเนาะ และไอ้พวกสร้อยคอนี่เงี้ยเนี่ย
อ่ะอันนี้เครื่องประดับ
พอไว้ เครื่องประดับ
<laughs> ใช่ประดับสวย
<laughs> เครื่องประดับไว้ใส่เขาไว้ใส่งานสำคัญอะไรยังไงครับของชาว
ๆ
ฮินดีมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ประดับราวเฉยๆค่ะไม่ได้มีความหมายใน
ประดับเรา
ก่อนนี้รู้จักขนม
การ
อ๋อแบบว่า <laughs> แม่แล้วก็มีอันนี้
แต่งตัวใดๆ <laughs> เป็นกิมมิคเล็กๆถูกต้อง
กิมมิกนะฮะนี่ ใครที่แบบว่า มางานนี้นี่นะฮะ ถ้าลงไปเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วแหละเพราะว่านี่น่าจะไอ้นี่งานจบไปแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามนี่ก็ถือว่าได้ความรู้อะไรไปด้วยนะคะขอบคุณมากครับ
ขนมหวานอินเดียเนี่ยในภาษาฮินดีเนาะเขาจะออกเสียงว่า มีแถบแม้ว่าคือไม่ว่าจะเห็นว่าแบบมันจะออกเป็นอะไรนะตัว I แบบนี้แต่ว่าในภาษาฮินดีเนี่ยการออกเสียงตัว I เนี่ยมันเขาจะออกเสียงเป็นแบบเหมือนสระแอเนาะก็จะออกเสียงเป็นมีแถบประมาณนี้เนาะขนมหวานโอเค คราวนี้มาที่ขนมอันแรกค่ะ ตัวกุหลาบจามุนเนาะอันเขาก็จะเป็นแบบขนมที่มีหน้าตากลมๆสีน้ำตาลเนาะซึ่งส่วนผสมหลักก็จะเป็นตัวนมควายแล้วก็แป้งก็คือหลักๆง่ายๆเลยก็คือตัวนมแล้วก็ตัวแป้งเนาะเอามาปั้นแล้วก็เอาลงมาทอดอะไรอย่างนี้แล้วเอาไปแช่ในตัวน้ำเชื่อมกุหลาบเนาะโอเคแล้วก็รายละเอียดของตัวกุหลาบจามุนเนี่ย เขาก็จะเชื่อว่าแบบมีต้นกำเนิดมาจากขนมในโซนแบบเปอร์เซียอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเหมือนได้รับเข้ามาในช่วงสมัยราชวงศ์โมกุลพอจะคุ้นๆราชวงศ์โมกุลไหมหรือแบบพอจะรู้จักราชวงศ์นี้ไหม อาหรับ อ่ะยังไม่เชิงอาหรับจริงๆราชวงศ์โมกุลมันเป็นราชวงศ์กลุ่มพวกแบบกลุ่มเติร์กกลุ่มตุรกีอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็โอเคราชวงศ์โมกุลมันเป็นราชวงศ์แบบพวกโซนอิสลามอะไรประมาณนี้เนาะที่เข้ามาปกครองในอินเดียโอเคแล้วก็ตัวความหมายของกุหลาบจามุนเนี่ยก็คืออ่ะตัวกุหลาบง่ายๆก็คือตัวดอกกุหลาบนั่นแหละในที่นี้ก็คือหมายถึงตัวน้ำเชื่อมกุหลาบเนาะแล้วก็ตัวคำว่าจามุนจามุนในที่นี้แปลว่าตัวลูกหว้าเนาะ เดี๋ยวบอกก่อนอยากให้ตั้งใจฟังอันนี้ดีๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมีคำถาม5ข้อมาให้ตอบถ้าตอบครบทุกข้อเนี่ย จะได้รางวัลเป็นให้เลือกเลยระหว่างขนมโกแก่หรือว่าแลคตาซอยนะคะมีทั้งหมด3สีให้เลือกได้เลยนะคะโอเคค่ะ ต่อเนาะแล้วก็จริงๆตัวกุหลาบจามุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นขนมที่มีความนิยมในอินเดียเหมือนกันเนาะแบบจะมีความนิยมในโซนช่วงเอเชียใต้เนาะพวกอินเดียปากีเนปาลอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็พวกแบบโซนประเทศที่มีประชากรอินเดียอยู่เยอะอะไรประมาณนี้อย่างเช่นพวกมาเลเซียสิงคโปร์หรือแบบประเทศหมู่เกาะอะไรประมาณนี้นะคะ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผม
ขนมต่อไปค่ะ
ในนี้นี่ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะครับผมนะฮะดูดวงนะฮะนี่ไม่ใช่ดูดวง
ขนมลัดดู นะคะ ก็เป็นขนมต้มๆที่เนาะก็จะหน้าตาคล้ายๆชีฟอนนิดนึงเนาะ
ออกไปกาเทวะอ๋อตกใจหมดเลยครับผมที่ว่า
ก็โอเคก็ถือว่าเป็นขนมหวานที่ ยอดนิยมสำหรับคนอินเดียเหมือนกันเนาะซึ่งส่วนผสมหลักของลัดดูเนี่ยก็คือตัวแป้งถั่วที่เอามาปั้นแล้วก็ทอดในน้ำมันเนยเนาะ
ตรงนี้คืออะไรครับผม เพนหน้านี่
เข้าทำบุญค่ะแล้วได้รับลายเซ็นของพี่ๆแล้วก็ทำเฮนน่าฟรีนะคะ
ลายเซ็นมันจะอยู่ตรง
เนี่ยเลยขอพี่เขาได้เลยพี่เขาจะให้ทำเสร็จแล้ว
เนี่ยพี่ๆทุกคนที่อยู่ในนี้นะฮะก็จะมีใบแบบนี้มานะฮะ แล้วก็ให้เซ็นด้านหลังนะฮะนี่แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตล่าไปเซ็นก่อนนะฮะเดี๋ยวมา ล่าลายเซ็นครบก็จะได้แบบนี้ฟรีนะครับผมนะฮะนี่ สำหรับดิฉันก็ดูชาวบ้านเขาทำไปแล้วกันนะฮะ อันนี้นี่นะครับผมเขาทำอันเนี้ย ตามเทศกาลหรืออะไรยังไงครับผมอันนี้
อ๋อก็เป็นงานสำคัญนะคะอย่างเช่นแบบว่าออกงานอะไรเงี้ยผู้หญิงเขาก็จะตกแต่งเฮนน่ากันเป็นเหมือนแบบเครื่องประดับชนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผมนี่ อันนี้ใช้สีหรือว่า อะไรครับผม
ใช้เฮนน่าจริงเลยค่ะ
อ๋อ มันติดทนได้นาน นานเท่าไหร่ครับผมอันนี้
เออประมาณ2 สัปดาห์ค่ะ
2 สัปดาห์ นี่นะครับ แล้วก็มีลายแบบว่าเยอะมากเลยนะฮะนี่
ข้อมูลให้บทสวดให้ได้ไปแล้วอยากสวดหรือเราไม่รู้ว่าเทพเนี้ยเป็นอะไรเทพอะไรมีที่มาอะไรก็อ่านไม่จะอะไร
คร่าวๆนะครับสำหรับการเพ้นท์นะฮะนี่ เรียกว่าครบแบบว่าได้ความรู้กันไปเยอะมากเลยนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชม vlog นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าครับ